สวัสดีครับหมอเอจากเพจสองหมอขอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆจากตลาดหุ้นตลาดทุนมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะครับหัวข้อวันนี้เพื่อนๆก็คงจะ มาเคลียร์ประเด็นเรื่องของ เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับความเหมือนความต่างนะครับ เพื่อนๆจะได้ มีไอเดียแล้วก็นำไปลงทุนกันได้นะครับ ระหว่างตัว เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ เอส เอส เอฟ ตัวย่อเขาก็คือ Super Saving Fund นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็คือ Retire Mutual Fund นะครับ ก็คือเป็น กองทุนที่มุ่งเน้น การลงทุน เพื่อผลตอบแทนในระยะยาวนะครับ ตัวหนึ่งมุ่งเน้นเพื่อการเกษียณนะครับ ตัวหนึ่งมุ่งเน้นเพื่อความมั่งคั่งนะครับผมแล้วก็ เอามาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับสองอย่างนี้เอาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ ซึ่งความเหมือนและความต่างก็คือมีสองประเด็นนะครับ ความเหมือนเนี่ยก็คือตัวนโยบายการลงทุนแล้วก็การลงทุนขั้นต่ำนะครับ นโยบายการลงทุนเนี่ยทั้ง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับจะลงทุนได้ในทุกสินทรัพย์นะครับกองทุนรวมเขาก็ผู้จัดการ ก็สามารถจะเอาไปลงทุนได้ตามนโยบายนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ลงทุนได้กับทุกสินทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุน ตราสารในตลาดการเงิน หรือว่าในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ก็มีให้เลือกสรรนะครับผม เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุนได้หลายรูปแบบไปเลือกสรรกันดูตามใจชอบตามจริตที่ชอบนะครับผม แล้วก็ลงทุนขั้นต่ำนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่จำกัด จำนวนลงทุนขั้นต่ำหนึ่งบาทก็มีนะครับผมแล้วแต่จิตศรัทธาหรือไม่ใช่ครับแล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วก็แล้วแต่ที่เราอยากจะนำไปลดหย่อนนะครับผมในส่วนของที่ความแตกต่างก็คือมีสามประเด็นก็คือหนึ่งก็คือเงื่อนไขการลงทุนนะครับผมก็คือตัว เอส เอส เอฟ เนี่ย ไม่ต้องลงทุนทุกปีนะครับซื้อปีไหนลดหย่อนปีนั้นได้เลยนะครับในส่วนของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยต้องลงทุนทุกปีนะครับผมเว้นได้ไม่เกินหนึ่งปีนะครับเรียกว่าลงทุนกันยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของระยะเวลาถือครองเนี่ย เอส เอส เอฟ เนี่ยจะมีระยะเวลาไม่น้อยกว่าสิบปีเต็มนะครับนับวันชนวันเลยนะครับในส่วนของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยระยะเวลาการถือครองเนี่ยต่างกันก็คือไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับถือครองจนถึงอายุห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ถึงจะได้คืนเงินนะครับในส่วนของสิทธิประโยชน์ก็แตกต่างกันนะครับ เอส เอส เอฟ เนี่ยลดหย่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วก็ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับในส่วนของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย สิทธิประโยชน์ทางภาษีลดหย่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วก็ไม่เกิน ห้าแสน บาท ของตัว รายได้นะครับผมโดยตัวเงื่อนไขเพิ่มเติมเนี่ยเมื่อรวม เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพกปขกช ประกันบำนาญแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อปีนะครับเนี่ยก็คือคีย์สำคัญที่อยากจะฝากไว้ ห้าถึงหก ประเด็นนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย